อะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังมี part กฐินมีอะไรอีก <laughs> ที่ดูแล้วน่าจะตลกอะครับ
นางกฐิน
Gubgib นี่ก็เป็นคู่หมั้นของคุณชายรุจซึ่งทางคุณย่าอ่อนคือพี่ตุ๊ก เนี่ยแบบตั้งใจว่าหมายมั่นปั้นมือว่าต้องแต่งงานกับชายรุจแน่ๆอะไรเงี้ยฮามากเพราะในเรื่องมันด้วย situation มันฮาคือเหมือนกับกฐินถูกจับย้อมแมวไงครับจากเด็กสาวบ้านป่าถูกจับย้อมแมวให้เป็นหม่อมหลวงไฮโซ
พอกลับมาเนี่ยเราถึงจะได้เจอตัวกฐินจริงๆซึ่ง gubgib ก็เล่นน่ารักอะเล่นตลกแล้วก็ ทาตัวดำด้วย <laughs> เล่นเป็นแบบพวกแบบ เหมือนกับ เด็กบ้านป่าเข้ามาต้องมาขัดผิวมาอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ถือว่า น่ารักแล้วก็gubgib ก็เล่นได้ดีครับใช่ครับใช่ครับทุกเรื่องอะครับพลาดไม่ได้ที่ต้องเจอ5 คนมารวมกันช่วยกันแก้ปัญหาเกิดปัญหาอะไรขึ้นพี่น้องเอ้ยจะช่วยด้วยวิธีไหนดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นความ ผู้ชาย5 คนมาช่วยกันแล้วมันมีเสน่ห์แล้วมันก็มีพลังอะไรในการแสดงด้วยฮะ
ฉันจะคู่ควรกับใครหรือไม่ฉันใช้สิทธิ์หัวใจของฉันตัดสินเองเสมอแต่ถ้าใครคนนั้นคิดว่าฉันไม่คู่ควรก็มิใช่หน้าที่ของเขาที่จะมายกฉันให้ใครต่อใครได้ง่ายๆ
จำใส่สมองไว้เลยนะเราต้องแต่งงานกับหนูกฐินถ้าไม่เชื่อฟังกันเราไม่สมควรจะเป็นจุฑาเทพอีกต่อไป
ฉันเชื่อความรู้
คู่ควรหรือไม่คู่ควร เราจะมองกันที่ชาติกำเนิดที่ต่างกัน หรือว่าหัวใจที่ตรงกัน
นสาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รักและรับความรักจากผู้ชายคนหนึ่ง จนสุดหัวใจ
ฉันก็